เกิดอะไรขึ้นสำหรับสาวพลอยเฌอมาลย์นางเอกนักแสดงชื่อดังที่ถูกจับตาเรื่องความสัมพันธ์กับแรปเปอร์หนุ่มชื่อดังอย่างหนุ่มโต้งทูพีที่ล่าสุดนั้นไม่รู้ว่าแม่เดือดจริงหรือหยอกล้อกันเล่น เพราะว่าโพสต์ไอจีของสาวพลอยเรียกว่าแรงแบบพีคสุดมากแทบจะพูดว่าออกแฉพฤติกรรมกันเลยก็ว่าได้ซึ่งในข้อความนั้นมีคำว่ากะหรี่ด้วย โอ้ my god เรียกมาได้ทั้งประเทศเลยจ้าแม่ขอบตาดำรอใส่ใจกันอีกแล้ววงการบันเทิงไทยจะไม่ให้เราได้พักกันเลยจริงๆสินะส่วนที่เหลือคือรอทั้งคู่ออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้ด้วยตัวเองสำหรับโพสต์ไอจีของสาวพลอยนั้นเธอเพิ่งทำการโพสต์เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาหรือหนึ่งทุ่มของวันนี้วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองห้าหกแปด นี้เอง โดยมีวลีเด็ดที่กระแทกแรงถึงดวงดาวเลยคือแรปเปอร์กะหรี่เอาไปทั่วมั่วได้สลับวันพร้อมพร้อมกันนั้นคือโพสต์สภาพหนุ่มโต้งแบบชัดๆเวอร์ชั่น uncensor ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นการโปรโมทเพลงหรืองานหรือเปล่าแต่มันแรงมากๆย้อนกลับไปที่ปลายเดือนมีนาหกแปดที่ผ่านมาพลอยเฌอมาลย์เคยออกมาพูดถึงความสัมพันธ์ของเธอกับโต้งทูพีว่าไม่พร้อมพร้อมเคลียร์สถานะบอกตอนนี้โอเคแล้วอยากจะบอกว่าไม่แฮปปี้แต่ก็แฮปปี้ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงเธอรับรู้ถึงกำลังใจที่ทุกคนส่งมาและจะนำมาเป็นพลังบวกกำลังพยายามดูแลตนเองให้ดีขึ้นที่ผ่านมาหนึ่งปีกว่ามีปัญหาสุขภาพกินไม่ได้นอนไม่หลับทำสู้ผอมที่สุดในชีวิตด้านพี่นุ่นพี่สาวเผยว่าคอยประกบดูแลน้องสาวอุ้มให้กินอุ้มให้นอนเหมือนเลี้ยงน้องตอนเด็กเลยไม่ว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรขอทุกคนส่งกำลังใจให้กับสาวพลอยกันด้วยนะคะ